สวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ชวนอัปเดตคดีฮั้วสวต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วครับ ทาง DSI ขอข้อมูลผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญสวแต่ว่าทางวุฒิสภาไม่ให้บอกว่าอาจจะขัดกฎหมาย
ครับ
พี ดี พี เอ สรุปทาง DSI จะเดินหน้าต่อไปยังไงครับคุณพยัคฆ์น้อย
ก็ไม่เป็นไรให้ วุฒิสภาเขา ซื้อเวลาต่อไป นะครับ
ครับ
คืองี้ไอ้ คดีฮั้วสวเนี่ยนะครับในส่วนของ DSI เนี่ยมันเป็นคดีอาญาใช่ไหม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟอกเงินนะครับการฟอกเงินการ อ้างยี่ นะครับอ้างยี่ซึ่งก็อย่างที่เราทราบเนี่ย นะครับไอ้สวเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับอาจจะมีถึงเท่าไหร่นะสามร้อยสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะนะครับ เขากันพยานไว้เป็นส่วนหนึ่งนะสวเนี่ย นะครับ เขากันพยานไว้เป็นส่วนหนึ่งแต่ที่เขาแจ้งข้อหาโดยกกตแล้วก็น่าจะประมาณเท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะแต่ผมจำตัวเลขไม่ผิด นะครับก็เอาว่าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วกันมีคนเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ครับ
ในส่วนของ DSI ผมก็ว่าตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณนั้นเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยถ้าเขาแจ้งข้อหาใครขึ้นมาเนี่ยนะ ฟอกเงินอ้างยี่เนี่ยนะ ก็ให้ศาลขอกันละกัน
อืม
นะครับ มันเป็นมันเป็นข้อมูลพยานหลักฐานสำคัญในคดีอาญานะครับ DSI เนี่ยในฐานะพนักงานสอบสวนเนี่ย ในฐานะ DSI หรือว่า อัยการเนี่ยเป็นโจทก์เนี่ย เขาร้องขอให้ ให้ให้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย ส่งได้ นะครับเป็นหลักฐานเป็นข้อมูลหลักฐานสำคัญในคดีอาญาเดี๋ยวให้ศาลสั่งก็ได้ นะครับไม่เกี่ยวกับข้อมูลบุคคลหรอกตอนนี้ก็ข้อมูลบุคคลก็ว่าไปเถอะนะครับสวนะครับมีทางออก
ครับ
นะเป็นเป็นคดี อาญาเมื่อไหร่เนี่ย ให้ศาลขอ นะครับคุณ คุณปิดไม่มิดกบไม่ได้หรอกก็แล้วกันนะครับ
ครับ
ใครที่ ได้รับเงินมาแล้วเนี่ยนะเงินเข้าบัญชีใคร นะครับไอ้ทีมงานสวแปดคนเนี่ยนะครับแปดคน วันก่อนที่เราพูดไปอ่ะ พันกว่าคนนะ
ครับ
พันกว่าคนนะที่ได้เงินเดือนเนี่ย นะครับสองหมื่นสี่บ้างหมื่นห้าบ้างอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับรวมแล้วเดือนเดือนหนึ่งอ่ะผมว่า ไม่ต่ำกว่าสิบห้าล้านบาทนะหักภาษีแล้วอะไรแต่อะไรแล้วเนี่ยหรืออาจจะเหลือติดบัญชีให้เขาสักพันสองพันแล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะเดือนหนึ่งเนี่ยมันมันสิบห้าล้านบาท คิดตัวเลขกลมๆนะ นะครับก็ปีละเท่าไหร่อ่ะ นะครับปีละเท่าไหร่ก็ไปคิดเอาเองก็แล้วกันมันคือถอนทุนนะเอางี้ดีกว่าสรุป
ครับ
ถ้าโอนไปให้เขาจริงนะ